สิ่งที่เราจะต้องนับจากนี้ไปคือเราจะเติบโตยังไงที่มันยั่งยืนด้วยคำว่ายั่งยืนในที่นี้ไม่ได้ยั่งยืนเฉพาะคนรุ่นปัจจุบันนะครับแต่มันยั่งยืนกับคนรุ่นอนาคตด้วยนะครับถ้าเกิดเรายังคงอยู่เหมือนเดิมเนี่ยความเหลื่อมล้ำยังมีสิ่งแวดล้อมก็เสื่อมโทรมไปเรื่อยๆนะครับคำถามที่ตามมาคือแล้วเราจะเติบโตแบบนี้มันจะยั่งยืนหรือเปล่านะถ้าเกิดเขาเกิดขึ้นมาแล้วอนาคตป่าไม้ร่อยหรอนะอากาศไม่บริสุทธิ์คนกลุ่มนี้จะอยู่อย่างไร เราทำอะไรตอนนี้ไหมนะครับเพื่อที่จะลดความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ แล้วก็วิกฤตด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่กลายเป็นเรื่องที่เราต้องเผชิญกันในปัจจุบัน ซึ่งแนวคิดเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียว หรือ Green Economy ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่กระแสที่เราจะต้องมารับฟังกันนะครับ แต่จริงๆกลายเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในโลกยุคปัจจุบัน และในอนาคตที่จะเกิดขึ้นด้วยครับ ในวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจสีเขียวนะครับ ว่ามีความสำคัญและเราสามารถที่จะพัฒนาโครงสร้างให้ทันต่อการรับมือกับสถานการณ์ในปัจจุบันได้อย่างไรนะครับไปพบคำตอบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ
ค่ะ ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ดรวิษณุ อรรถวานิชนะคะ อาจารย์ประจำภาควิชาเศรษฐศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่วันนี้จะมาช่วยให้เราทราบถึงความสำคัญของเศรษฐกิจสีเขียว และทำไมเศรษฐกิจสีเขียวถึงเป็นหัวใจที่ต้องขับเคลื่อนในอนาคตนะคะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ซึ่งคำถามแรกที่เราจะต้องถามอาจารย์วิษณุนะครับ
ค่ะ
ว่าเศรษฐกิจสีเขียวมันคืออะไร และมีความสำคัญต่อปัจจุบันอย่างไรครับ
ครับก็จริงๆแล้วในเชิงของเศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยนะครับถ้าเกิดมองง่ายๆมันก็คือเศรษฐกิจที่เราเน้นนะครับการเติบโตนะครับที่ยั่งยืนเราพูดคำว่ายั่งยืนเนี่ยมันก็มีหลายมิติใช่ไหมครับเราไม่ได้มองเฉพาะด้านเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับแต่เรามองในเรื่องของการเติบโตที่นะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับตรงส่วนนี้และในขณะเดียวกันเราก็ต้องสร้างความสมดุลนะครับให้กับทางด้านสังคมด้วยนั่นคือสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรแล้วในมิติสังคมเองเราก็มีหลายปัญหานะครับเช่นที่ผ่านมาประเทศไทยเราก็เจอในเรื่องของความเหลื่อมล้ำ
ครับ ครับ ครับ
ทั้งในเรื่องของตัวรายได้ในตัวของตัวความมั่งคั่งหรือทรัพย์สินนั่นเองนะครับเชื่อไหมครับว่า
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของคนในประเทศนะครับนะที่รวยที่สุดเนี่ยนะครับมีทรัพย์สินรวมกันเนี่ยนะครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืม
ของทั้งประเทศฮะ
ครับ
นี่คือมุมมองให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้น
ล้ำ ครับ
ทีนี้จากนี้ไปถ้าเกิดเรายังคงอยู่เหมือนเดิมเนี่ยนะครับความเหลื่อมล้ำยังมีนะสิ่งแวดล้อมก็เสื่อมโทรมไปเรื่อยๆนะครับคำถามที่ตามมาคือแล้วเราจะเติบโตแบบนี้มันจะยั่งยืนหรือเปล่านะเพราะสิ่งที่เราจะต้องนับจากนี้ไปคือเราจะเติบโตยังไงที่มันยั่งยืนด้วยคำว่ายั่งยืนในที่นี้ไม่ได้ยั่งยืนเฉพาะคนรุ่นปัจจุบัน
ครับ คนปัจจุบัน
นะครับแต่มันยั่งยืนกับคนรุ่นอนาคตด้วยนะครับหลังจากนี้ไปคนรุ่นอนาคตเรา
อนาคต
ก็ต้องใช้ป่าไม้ต้องใช้ทรัพยากรถูกไหมครับถ้าเกิดเขาเกิดขึ้นมาแล้วอนาคตป่าไม้ร่อยหรอนะอากาศไม่บริสุทธิ์คนกลุ่มนี้จะอยู่อย่างไรนะครับตรงส่วนนี้ผมว่าก็เป็นโมเดลที่เราจะต้องปรับนะครับเพื่อให้มันยั่งยืนเติบโตทั้งคนรุ่นปัจจุบันแล้วก็คนรุ่นอนาคตด้วยครับ
ไม่หรอครับ ครับเพราะฉะนั้นเราเราต้องเตรียมการในปัจจุบันเพื่อมองอนาคตถูกไหมฮะถ้าถ้าถ้าปัจจุบันเรายังไม่ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดไม่ช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติไม่ช่วยกันรักษาชุมชนสังคมอนาคตจะเป็นอีกอย่างไรที่ที่เราอาจจะมองไม่เห็น
ค่ะ
ถูกต้องเลยครับอาจารย์ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ต้องมองอนาคตครับปัจจุบันเนี่ยเราก็เจอ
ก็เจอแล้ว
ก็เห็นแล้ว
แล้วนะครับว่าเราเติบโตมาใช่ไหมครับเนี่ยปีนี้ทั้งปีใช่ไหมครับสิ่งที่เราเจอคือน้ำท่วมใช่ไหมฮะทั้งต้นปีนะฮะทั้งปลายปีแล้วปีที่แล้วเราก็เจอภัยแล้งใช่ไหมครับนี่คือความแปรปรวนของสภาพอากาศเราเจอมลพิษทางอากาศต่างๆนานา
เจอแล้วครับ ท่วมครับ ไฟแรงใช่ครับ
ใช่
นี่คือสิ่งที่เราประสบอยู่แล้วความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ถ้าเรายังคงปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆอนาคตมันจะยิ่งหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเพราะเราทำอะไรตอนนี้ไหมนะครับเพื่อที่จะลดความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ทีนี้ค่ะเอิ่มถ้าเราพูดถึงคำว่าเศรษฐกิจนะคะส่วนใหญ่แล้วเรานึกถึงแต่ที่มันเป็นธุรกิจนะคะที่มันเป็นเงินเป็นการซื้อขายการอะไรที่มันเกี่ยวกับในเรื่องของไม่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเลย
ใช่ ครับ คนคนจะนึกถึงภาพนั้นอ่าภาพนั้นอ่า
เออใช่คนจะมองภาพนั้นแล้วทีนี้เนี่ยค่ะเศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อมได้ยังไงคะอาจารย์
มิติของเศรษฐกิจนะฮะเศรษฐกิจก็คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนาะต้องมีผู้ผู้ผลิต
ครับ ผู้ผลิต
แล้วก็ต้องมีผู้บริโภคใช่ไหมครับคนซื้อของ
ครับ ครับ
คำถามที่ตามมาคือแล้วผู้ผลิตผลิตสินค้ายังไงฮะ
อืม
เขาก็ต้องไปหาวัตถุดิบถูกไหมฮะ
ปัจจัยการผลิตวัตถุดิบครับ
ก็ต้องไปหายกตัวอย่างไปหา ไม้จากในป่า
ครับ
ถูกไหมฮะไปขุดดินมีแร่ธาตุใช่ไหมครับม
ถ้าเป็นผู้ผลิต
ี
อ๋อ
ทางทางด้านอุตสาหกรรมเกษตรก็เป็นเรื่องของอาหารก็จะมาจะมาจากภาคเกษตร
น้ำมัน ถูกต้องเลยครับเช่นต้องใช้ดินไหมฮะต้อง
ใช่
ครับ
ใช้ดินในการปลูกต้นไม้
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นแหล่งที่จะให้วัตถุดิบกับธุรกิจเพื่อผลิตสินค้าออกมา
อืม
อ๋อเข้าใจละ
แล้วถ้าอนาคตเราผลิตเนาะใช้ดินเสื่อมโทรมไปเรื่อยๆตัดไม้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอนาคตเราจะมีวัตถุดิบให้ผลิตสินค้าให้ผู้บริโภคไหมนะครับ
ถ้าอย่างนั้นโอ้โหถ้ามันครอบคลุมถึงตั้งแต่ต้นทางแบบนี้มันก็รวมไปถึงการใช้พลังงานด้วย
แน่นอนเลยครับ
รวมถึงระบบโลจิสติกด้วยมันก็อยู่ในวงจรนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจสีเขียวก็เป็นภาพที่ใหญ่มาก
ใช่และท้ายที่สุดมันไม่ได้จบแค่ธุรกิจไม่ได้จบแค่ผู้ประกอบการไม่ได้จบแค่ผู้บริโภคแต่คนอย่างพวกเราเองเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ใช่ไหมฮะแล้วความพึงพอใจในชีวิตใช่ไหมฮะถ้าเราอยู่และอากาศแย่มากเราอยู่ภายใต้โลกที่มันรวนตลอดเวลาความเสียหายที่เกิดขึ้นความสุขความพอใจในชีวิตเราก็จะลดลงเช่นกันเพราะไอ้เศรษฐกิจในที่นี้มันไม่ได้หมายความแค่ธุรกิจอย่างเดียว
ธุรกิจ
ธุรกิจเป็นแค่หนึ่งหน่วยย่อย
ครับ
เรายังมีภาคครัวเรือนที่ยังอยู่ในธุรกิจด้วยในอยู่ในเศรษฐกิจด้วย
การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบันของคนในประเทศไทยในในประเทศในโลกด้วยถูกไหมครับ
อืมค่ะค่ะค่ะ
ใช่ครับ
อาจารย์คิดว่าในส่วนของการเปลี่ยนผ่านจาก
ค่ะ
เศรษฐกิจแบบเดิมเนี่ยมาสู่การเป็นเศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยมันมีความท้าทายอย่างไรและ คนในยุคปัจจุบันจะต้องเตรียมการอย่างไร
จริงๆแล้วความท้าทายเนี่ยมันมีหลากหลายประเด็นเนาะประเด็นแรกผมว่าความท้าทายคือเรื่องของต้นทุนในการเปลี่ยนผ่าน
ครับ
ยกตัวอย่างเราจะเปลี่ยนผ่านเนาะการผลิตที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเช่นพลังงานที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงฟอสซิล เราจะเปลี่ยนไปเป็นเชื้อเพลิงพลังงานหมุนเวียนคำถามคือต้นทุนมันมีไหมมีแน่นอนแล้วก็เยอะด้วยนะครับหรือในภาคเกษตรเกษตรกรต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบของการผลิตข้าวยกตัวอย่างเนาะเราปล่อยข้าวเราปลูกข้าวที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะถ้าเราจะเปลี่ยนมาเป็นปลูกแบบเปียกสลับแห้งเราก็ต้องมีการลงทุนเครื่องมือเครื่องจักรจัดการแปลงต้นทุนก็มีสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือถ้าคนไม่เห็นประโยชน์แต่ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นมีใครอยากลงทุนไหมฮะถ้าสมมุติว่าลงทุนไปแล้วกำไรเขาน้อยลงอันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคเช่นกันหรือเงินทุนใช่ไหมฮะก็ไม่ได้มีมากมายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจะเปลี่ยนผ่านก็ยากลำบาก นอกจากเงินที่มีปัญหาในเรื่องของต้นทุนที่มันแพงขึ้นแล้วเนี่ยองค์ความรู้ก็สำคัญยกตัวอย่างภาคเกษตรไทยเนี่ยเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีการศึกษาน้อยเข้าสู่สังคมสูงวัย
ครับ
มีทุนทรัพย์ก็ไม่ได้เยอะมากด้วยหรือ เอส เอ็ม อี เนาะที่เป็นธุรกิจขนาดเล็กมากไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะตรงส่วนนี้ก็เช่นกันเขาขาดองค์ความรู้เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ก็สำคัญนะครับในการเปลี่ยนผ่านการปรับตัวเนี่ยมีต้นทุนสองอย่างคือเงินกับความรู้
เงิน ครับ
นะเพราะตรงนี้ทำยังไงที่จะทำให้การเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะครับนะมันง่ายขึ้นมันเรื่องของต้นทุนทั้งความรู้และเงินเนี่ยสำคัญกับอีกอันหนึ่งที่มันสำคัญมากเลยฮะก็คือการเปลี่ยนผ่านทุกครั้งเนี่ยต้องมีธุรกิจที่ได้รับผลกระทบเขาเรียกว่ากลุ่มทุนเก่า
อ๋อค่ะใช่
กลุ่มที่อาจจะยังไม่อยากมาเปลี่ยนผ่านเพราะถ้าเขาเปลี่ยนเนี่ยเขาจะเสียผลประโยชน์แต่เมื่อเปลี่ยนผ่านเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ
ยังไม่อยากปรับตัวเหรอคะ
ครับ
ที่จะเกิดกลุ่มที่ได้ประโยชน์ขึ้นมาคือการเปลี่ยนผ่านทุกครั้งเนี่ยไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจเติบโตน้อยลงนะครับเศรษฐกิจยังคงเติบโตอยู่ทีนี้ประเด็นคือกลุ่มที่เขายังยื้ออยู่เนี่ยกลุ่มเก่าอยู่เนี่ยนะครับเขาก็พยายามล็อบบี้เนาะเพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้
ก็เป็นความท้าทายที่เราจะต้องสร้างให้เกิดความเปลี่ยนแปลงให้ได้
ใช่ครับแล้วก็ยังมีมิติของการปรับตัวเนาะคือขีดความสามารถในการปรับตัวของแต่ละคนไม่เท่ากันการเปลี่ยนผ่านเหมือนที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยนะเกษตรกรสูงวัยการศึกษาน้อยเขาจะเปลี่ยนผ่านอย่างไรนะภายใต้โลกรวนภายใต้ดิจิตอลใช่ไหมฮะที่มันพัฒนาไปไกลมากเขาจะเรียนรู้ได้ทันมากน้อยแค่ไหนตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ผมว่าการเปลี่ยนผ่านก็เป็นเป็นเรื่องยากนะครับ
ซึ่งก็เป็นความท้าทายของประเทศไทยซึ่งยากซะด้วย <laughs> ใช่ไหมคะ ทีนี้อาจารย์บอกว่าเวลาที่เราจะเปลี่ยนเป็นเศรษฐกิจสีเขียวมันต้องใช้ความรู้อะความรู้ไม่เป็นไรเราช่วยกันถ่ายทอดได้แล้วตอนนี้มีโซเชียลมีสื่ออะไรต่างๆอะเราก็แจกจ่ายดูได้ต้นทุนไม่ค่อยสูงทีนี้ในเรื่องของเงินนะคะที่เราจะต้องใช้ในการเปลี่ยนผ่านมันมีวิธีการเปลี่ยนผ่านหรือเทคโนโลยีอะไรที่เปลี่ยนผ่านไหมคะที่มันไม่ได้ทำให้ต้องใช้เงินเยอะหรือพอเปลี่ยนผ่านไปแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าลดต้นทุน
ครับจริงๆแล้วผมอยากจะให้มองการเปลี่ยนผ่านเนาะเป็นการลงทุนไม่ใช่ต้นทุน มันมีคำสอง
อืมค่ะ
เป็นการลงทุน
คำนะฮะ
อ๋อเป็น
ครับ
การลงทุนเนี่ยเราจ่ายวันนี้เพื่อที่จะได้ผลตอบแทนในอนาคตแต่ถ้าเกิดมันเป็นต้นทุนก็คือเราไม่ได้คิดว่ามันจะมีรายได้อะไรเพิ่มขึ้นเพราะเราจะไม่ลงทุนอะไรเลย
ลงทุนแทนค่ะ
อืม
แต่ต้องยอมรับนะครับปัจจุบันนี้กระแสโลกเปลี่ยน
เออๆ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเราไม่ลงทุนปรับตัว แต่โลกคู่แข่งเราปรับตัว
ตัวครับ
คำถามคือสินค้าของเราที่เราขายในตลาดโลกเราจะอยู่ได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราลงทุนนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนผ่านไป ทีนี้รูปแบบของการลงทุนมันก็มีหลากหลายนะฮะ ถ้าเกิดมีธุรกิจขนาดใหญ่ที่เขามีแรงอยู่แล้ว มีเงินอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ค่อยน่าห่วงใช่
อันนี้ไม่น่าห่วง อันนี้ไม่น่ากลัว
ค่ะ
แต่บทบาทของภาครัฐก็ต้องเข้ามาสำหรับธุรกิจเนาะหรือเกษตรกรที่เขาอาจจะไม่ค่อยมีทุนทรัพย์มากมายนักนะครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ยภาครัฐต้องเข้ามาช่วย ช่วยในมิติไหนบ้าง อันแรกอาจจะลักษณะคือให้เงินช่วยเหลือแบบมีเงื่อนไข
อ๋อ
อืม
เช่นถ้าเกิดคุณจะปรับตัวนะเปลี่ยนผ่านนะ
ค่ะ
ช่วยเงินลงทุนช่วยลดในเรื่องของภาษีกำไร
อ๋
ครับ
ที่จะต้องจัดเก็บถูกไหมฮะยกเว้นภาษีการนำเข้าเครื่องจักรกล
อ ค่ะค่ะ
ครับ
ต่างๆ เพื่อให้เขาเนี่ยได้มีต้นทุนที่ที่เขาเรียกว่าดีขึ้น
อ๋อ อาค่ะ
แล้วนอกจากในเรื่องของแรงจูงใจเหล่านี้แล้วเนี่ยผมว่าในเรื่องของระบบนิเวศหรือ ecosystem ก็สำคัญนะครับเช่นกฎหมายกฎระเบียบในการเปลี่ยนผ่านมันเอื้อไหมกับการเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ อ๋อ
อืม
บางทีแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนผ่านไปกฎหมายตัวนั้นก็ไม่ผ่านกฎนี้ก็กฎนี้ก็ไม่ได้ติดไปหมด
ใช่ติด ใช่ จะ
<laughs>
เลย
ทำทางนู้นก็ไม่ได้ทางนี้ก็ติดไปหมดอะไรเงี้ยก็
อา อา
ใช่ครับ
ไม่ค่อยกล้าที่อยากจะไปไปเปลี่ยนกลัวผิด
อา
ใช่ครับ
กฎหมายด้วย
อาๆๆ
ใช่ครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ แล้วก็องค์ความรู้ผมว่าก็สำคัญเช่นกันนะนอกจากเรื่องเงิน
ค่ะ ค่ะ
ความรู้เนี่ยเวลาเราให้เนี่ยนะฮะบางทีเราชอบให้แบบ one fit all นะ ให้ทุกคนเหมือนกัน
ใช่
แต่ศักยภาพของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคนสูงวัย
อืม
คนหนุ่มสาวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราต้องแยกจากกันในการให้เช่นกัน เพื่อจะให้มั่นใจนะว่าความรู้ที่เราให้ไปเนี่ยเขาได้รับจริงๆนะครับหรือในแง่ของช่อง
ค่ะแล้วเขาเอาไปใช้ได้จริง
ใช่ในแง่ของช่องทางก็เหมือนกันถ้าผ่านโซเชียลมีเดียบางทีก็จะมีแค่กลุ่มเดียวได้รับใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่เป็นเกษตรกรชาวนาเขาไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียเขาอาจจะเข้าไม่ถึงเพราะผมว่าตรงนี้ก็ต้องทำควบคู่กันไปครับแต่อีกอันนึงที่สำคัญมากคือการช่วยเหลือเปลี่ยนผ่านเนี่ยเราไม่ควรทำแบบถาวร
ๆเออใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดทำแบบถาวรเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าอุตสาหกรรมทารก infant industry เคยได้ยินไหมฮะ
จะยังไงครับอาจารย์อาจารย์ช่วยอธิบาย
อุตสาหกรรมทารก
คือไม่ยอม
เพิ่มเติม
ไม่ยอมโตสักทีนึง
ไม่จำตัวที
อ๋อไม่ยอมตอบ
ก็จะให้ป้อนอาหารอยู่ตลอดเวลา
<laughs> อธิบาย
อันนี้เป็นศัพท์ทางเศรษฐศาสตร์เนาะที่เมื่อก่อนเนี่ยมันมีการส่งเสริมนโยบายของภาครัฐที่จะต้องการสร้างอุตสาหกรรมขึ้นมาเพื่อที่จะทดแทนการนำเข้า
ครับ ครับครับ อืม
นะเราไม่ต้องนำเข้ามาหรอกเราผลิตเอง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
รัฐก็อุดหนุน แต่สุดท้ายพออุดหนุนปุ๊บอุดหนุนแบบไม่มีข้อจำกัด
อ๋ออุดหนุน
อุดอุดหนุน
ค่ะค่ะ
นะใช่
ไปเรื่อย
เออ
สุดท้ายแล้วเนี่ยอุดหนุนแบบไม่ยกระดับประสิทธิภาพการผลิต
ค่ะ
มันก็เหมือนคนอ้วนท้วมๆนะฮะผลิตต้นทุนก็ยังสูงอยู่
ครับ
แล้วก็ยังแข่งกับเพื่อนไม่ได้ แล้วก็ยังต้องอุ้มต่อไป
เออๆๆอา
อย่างเงี้ยนะครับไม่ควรจะเกิดขึ้น
อ๋อ
การเปลี่ยนผ่านจะต้องให้ช่วยเหลือแบบชั่วคราว
ค่ะ
ต้องมีกำหนดระยะเวลาในการให้ที่ชัดเจนนะครับ ตรงส่วนนี้ครับ
อยากให้อาจารย์ฝากประเด็นเรื่องการเปลี่ยนผ่านไปสู่การทำเศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยกับคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ที่คิดจะทำธุรกิจที่จะทำทั้งภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะต้องเตรียมตัวอย่างไรที่จะนำไปสู่เศรษฐกิจสีเขียวเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสู่ความยั่งยืนในอนาคต
ก็จริงๆแล้วเตรียมตัวอันแรกเลยผมว่า mindset เนาะเปลี่ยน mindset ตัวเองนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนอย่างที่ผมนำเรียนเปลี่ยนให้เป็นการลงทุนไม่ใช่ต้นทุนในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านนะครับอันที่หนึ่งผมว่าอันที่สองที่สำคัญมากที่เขาจะต้องคิดต่อคือก็ต้องใส่ใจเรียนรู้เนาะถ้าเขาสนใจอะไรต้องศึกษาในเชิงลึกการที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่สามารถทำได้อย่างง่ายดายเนาะก็ต้องขยันต้องหมั่นเพียรต้องศึกษาผมว่าตรงส่วนนี้ก็ มีความสำคัญแล้วก็ต้องดูหาคนช่วยเนาะนะฮะบางครั้งเราเราไปด้วยตัวเองไม่ได้นะครับ เครือข่ายมีความสำคัญมากอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องดูเช่นกันนะครับ การดูแบบอย่างที่ดีใช่ไหมครับ ทั้งในต่างประเทศ หรือแบบอย่างที่ดีในประเทศไทยเอง บางครั้งบริบทก็ไม่เหมือนกันนะในต่างประเทศ ผมก็มั่นใจนะครับว่ามันจะสามารถเปลี่ยนผ่านไปได้ แต่เราต้องเปลี่ยนผ่านตัวเองจากข้างในด้วยนะครับ ถ้าเป็นบริษัทก็เหมือนกันนะไม่ใช่ทำแค่ ซี เอส อาร์ ว่าเขียวนะครับ แต่มันต้องระเบิดจากข้างในว่าคุณมีเลือดสีเขียวจริงๆนะตรงเนี้ยผมว่ามันจะทำให้ได้ใจลูกค้าด้วยจริงๆแล้วปัจจุบันนี้ลูกค้าเราหลอกไม่ได้นะครับ
เขียว ครับ
คนมองบริษัทเขาก็รู้แล้วนะฮะว่าบริษัทเนี้ยนะเขามุ่งมั่นสีเขียว
จะเขียวไหม
จริงหรือเปล่า
หรือเขียวแต่ภาพลักษณ์
ใช่แล้วครับ <laughs> คือพวกนี้ถ้าเกิดเขารู้จริงๆสุดท้ายผมมั่นใจนะฮะว่าคนเขาก็จะยึดมั่นอนาคตเนี่ยนะครับผู้บริโภคกระแสก็จะเปลี่ยนไปสู่การบริโภคที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ถ้าเราไม่เปลี่ยนผ่านตอนนี้นะครับอนาคตเราก็จะขายของไม่ได้
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจสีเขียวพอสมควรนะคะ อาจารย์มีอะไรอยากจะทิ้งท้ายเพิ่มเติมไหมคะ ให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ ในการที่เราจะได้ตระหนักถึงว่าถ้าวันหนึ่งเขาจบไปอยากทำธุรกิจนะ จงมองว่าเริ่มต้นเลยว่าให้สตาร์ทเป็นธุรกิจสีเขียว เราจะเชิญชวนจูงใจหรือจุดประกายเขายังไงดีคะ
ครับก็จริงๆแล้วกระแสโลกทุกวันนี้มันคือการมุ่งสู่เศรษฐกิจสีเขียวเนาะถ้าเราเตรียมตัวเราไม่ไปสีเขียวอนาคตตลาดงานใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะหายากสำหรับเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอนาคตเอง ตัวเด็กๆนะหรือคนรุ่นใหม่ก็ต้องปรับตัวเช่นกันผมว่าธุรกิจก็ต้องปรับตัวทุกคนก็ต้องปรับตัว
ทุกคนค่ะ
นะครับนะถ้าเกิดเราไม่ปรับตัวเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อนปรับตัวอย่างที่ผมนำเรียนตอนต้น
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเราก็จะไม่สามารถแข่งขันได้โคตรตรงส่วนนี้ถ้าเรายังไม่ปรับเนี่ยนะก็จะเริ่มลำบากมากขึ้นนะขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยนะก็จะลดลง
ครับ
และสุดท้ายมันไม่ได้แค่กระทบธุรกิจเนาะมันก็จะย้อนกลับมาหาเกษตรกรใช่ไหมครับนะสุดท้ายแล้วก็ปัญหาความยากจนต่างๆก็จะเกิดขึ้นตามมาครับ
ค่ะค่ะ
มันต้องช่วยกันในการปรับตัวนะฮะปรับ
ครับนี่เป็นตัวอย่างใกล้ตัวเลยเรื่องเรื่องชาวนาเรื่องการผลิตข้าว
อ๋อใช่
ใช่ใช่
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะที่มาช่วยชี้ความสำคัญแล้วก็มาทำให้เราตระหนักถึงว่าเศรษฐกิจสีเขียวมันไม่ได้เป็นทางเลือกอีกต่อไปแต่มันเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องเดินไปในทิศทางนี้แล้วเราทุกคนก็สามารถที่จะเริ่มต้นจากตัวเองที่จะเป็นเศรษฐกิจสีเขียวได้ด้วยนะคะค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรายการ World Trend by เค ยู นะคะเราพบกันใหม่ค่ะใน อี พี หน้าค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ